สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madame Fit and Firm กันอีกครั้งนะคะ พื้นที่ที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จะถูกย่อยให้เข้าใจง่าย เพื่อให้คุณดูแลสุขภาพและรูปร่างได้อย่างถูกต้องและยั่งยืนที่สุดค่ะ วันนี้เราจะมาไขความลับของร่างกายที่คุณอาจกำลังสงสัยและเจ็บปวดอยู่กับมันค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายหนัก คุมอาหารดีแทบตาย แต่พุงด้านล่าง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพุงหมาน้อย ก็ยังไม่ยอมยุบอยู่ใช่ไหมคะ คุณทำทุกวิถีทางแล้ว ทั้งซิทอัพ ทั้งวิ่ง แต่มันก็ยังกองรวมกันอยู่ตรงนั้น สร้างความกังวลใจและทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณกำลังพยักหน้าตอบรับ ขอให้ฟังทางนี้ให้ดีค่ะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ อาจไม่ใช่ความผิดของการกิน หรือการออกกำลังกายของคุณเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสัญญาณเตือนจากภายในร่างกายที่กำลังร้องบอกว่า ระบบเผาผลาญและฮอร์โมนของคุณกำลังเสียสมดุลค่ะ ใน podcast นี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับศัตรูตัวร้ายที่มองไม่เห็น มันคือฮอร์โมนที่มีชื่อว่า Cortisol ฮอร์โมนตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญไขปริศนาว่าทำไมคุณถึงอ้วนลงพุง ทั้งที่ไม่ได้กินเยอะ และทำไมยิ่งออกกำลังกายหนัก พุงถึงยิ่งป่อง เราจะมาเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ พร้อมทั้งมอบทางออกที่ทำได้จริง ยั่งยืน และไม่ต้องทรมานตัวเอง เพื่อให้คุณกลับมาเป็นเจ้าของรูปร่างที่คุณภูมิใจอีกครั้งค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Cortisol กันก่อนนะคะ โดยธรรมชาติแล้ว Cortisol คือฮอร์โมนแห่งการเอาตัวรอด มันจะหลั่งออกมาจากต่อมหมวกไต เมื่อร่างกายของเรารู้สึกถึงความเครียด หรืออันตรายค่ะ ลองจินตนาการถึงมนุษย์ยุคหินที่ต้องวิ่งหนีเสือดูนะคะ ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานนั้น ร่างกายจะหลั่ง Cortisol ออกมาเพื่อดึงพลังงานสะสมมาใช้ เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อให้เรามีแรงวิ่งหนีหรือต่อสู้ค่ะ พอพ้นขีดอันตรายแล้ว ระดับฮอร์โมนนี้ก็จะลดลง ร่างกายก็จะกลับเข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย แต่ปัญหาก็คือในโลกปัจจุบันเราไม่ได้วิ่งหนีเสือกันแล้ว แต่เรากำลังเผชิญกับความเครียดรูปแบบใหม่ที่มาแบบเงียบเชียบและยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นกำหนดส่งงานที่รัดตัว รถที่ติดเป็นชั่วโมง หรือแม้แต่ความกดดันที่เราสร้างขึ้นเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ระดับ Cortisol ในร่างกายเราสูงค้างเติ่งอยู่ตลอดเวลา เหมือนเราเหยียบคันเร่งรถยนต์ค้างไว้โดยไม่ผ่อน และเมื่อ Cortisol สูงค้างเป็นเวลานาน ร่างกายจะเข้าใจผิดว่าเรากำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร หรือกำลังมีภัยคุกคามระยะยาว มันจึงสั่งการให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันเอาไว้ โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องส่วนล่าง เพราะบริเวณนี้มีตัวรับสัญญาณ Cortisol หนาแน่นกว่าส่วนอื่นของร่างกายถึง สี่ เท่า เพื่อสำรองไว้เป็นพลังงานฉุกเฉินใกล้กับอวัยวะสำคัญ นี่คือเหตุผลว่าทำไมยิ่งเครียดพุงยิ่งมา แม้ว่าคุณจะกินสลัดอกไก่ทุกมื้อก็ตาม และที่น่ากลัวไปกว่านั้น ความเครียดที่กระตุ้น Cortisol ไม่ได้มาจากแค่เรื่องงานหรือเรื่องเงินเท่านั้นค่ะ แต่มันยังมาจากพฤติกรรมสุขภาพที่คุณอาจทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเราจะเจาะลึกกันต่อจากนี้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า Cortisol คือตัวการสำคัญ เราต้องมาดูกันต่อว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวกระตุ้นให้ฮอร์โมนตัวนี้พุ่งสูงปรี๊ดจนกู่ไม่กลับค่ะ ความเครียดที่ส่งผลต่อพุงหมาน้อยนั้น แบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทหลักๆค่ะ และประเภทแรกที่หลายคนมองข้ามมากที่สุดก็คือ ความเครียดจากการอดนอน หรือการนอนหลับไม่เพียงพอ ถ้าคุณเป็นคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน หรือเข้านอนดึกเป็นประจำ ร่างกายของคุณจะตีความว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัย เพราะในธรรมชาติสัตว์จะตื่นตัวก็ต่อเมื่อมีภัยคุกคาม การอดนอนจะทำให้ระดับ Cortisol ที่ควรจะลดลงในตอนกลางคืน กลับดีดตัวสูงขึ้น และค้างอยู่แบบนั้นในตลอดทั้งวันถัดไป กราฟฮอร์โมนของคุณจะเพี้ยนไปหมด ส่งผลให้ระบบเผาผลาญพัง และร่างกายจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานทันที พร้อมกับสั่งให้สะสมไขมันที่หน้าท้องเพิ่มขึ้น เพื่อความอุ่นใจของร่างกาย ความเครียดประเภทที่สองที่น่าตกใจไม่แพ้กันคือ ความเครียดจากการออกกำลังกายที่เกินพอดีค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด การออกกำลังกายเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณโหมออกกำลังกายหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา เช่น การเล่นคาร์ดิโอหนักๆแบบฮิต หรือ เอช ไอ ไอ ที ทุกวัน หรือยกเวทหนักๆ โดยไม่มีวันพักเลย ร่างกายจะไม่ได้มองว่าคุณกำลังฟิต แต่มันจะมองว่าคุณกำลังหนีภัยอย่างหนักหน่วงทุกวัน เมื่อร่างกายเหนื่อยล้าสะสม โดยไม่มีช่วงพักฟื้น ต่อมหมวกไตจะถูกเค้นให้ผลิต Cortisol ออกมาอย่างมหาศาล เพื่อรักษาสภาพร่างกายให้ตื่นตัว ผลลัพธ์ที่ได้คือ กล้ามเนื้อของคุณอาจจะสลายตัว เพราะร่างกายจะย่อยสลายกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงาน แล้วเก็บสะสมไขมันไว้แทน นี่จึงเป็นคำตอบว่า ทำไมบางคนที่บ้าพลังออกกำลังกายอย่างหนักมาก ถึงยังมีพุงป่องๆ และดูไม่กระชับ เพราะคุณกำลังทำให้ร่างกายเครียดจนเกินลิมิตนั่นเอง นอกจากเรื่องการนอนและการออกกำลังกายแล้ว ปัจจัยที่สามที่ทำให้ Cortisol พุ่งสูงและพุงไม่ยุบก็คือ ความเครียดจากภายในที่เกิดจากอาหารการกิน หรือที่เราเรียกว่าความเครียดจากอาหารที่ไม่ดีต่อลำไส้ค่ะ หลายครั้งที่เรากินของอร่อย เรามีความสุขทางใจ แต่หารู้ไม่ว่าภายในร่างกายเรากำลังเกิดสงคราม โดยเฉพาะเมื่อเรากินน้ำตาล แป้งขัดขาว อาหารแปรรูป หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ อาหารเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการอักเสบระดับเซลล์ในร่างกาย และการอักเสบนี้ล่ะค่ะ คือสัญญาณความเครียดที่รุนแรงมากสำหรับระบบภายใน เมื่อลำไส้เกิดการระคายเคืองหรืออักเสบ ร่างกายจะหลั่ง Cortisol ออกมาเพื่อพยายามลดการอักเสบนั้น ยิ่งกินหวาน ยิ่งกินแอลกอฮอล์ Cortisol ก็ยิ่งมา กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำให้คุณสะสมไขมันหน้าท้องไม่หยุดหย่อน แม้ว่าแคลอรี่ที่คุณกินเข้าไปอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ประเภทของอาหารที่กระตุ้นการอักเสบนั้น ส่งผลเสียต่อฮอร์โมนมากกว่าที่คุณคิด และต่อเนื่องมาถึงความเครียดประเภทที่สี่ นั่นคือ ความเครียดจากภาวะโภชนาการบกพร่อง หรือการที่ร่างกายขาดสารอาหารจำเป็น ร่างกายของเราก็เหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อน ต้องการน้ำมันหล่อลื่น และอะไหล่ที่มีคุณภาพ เมื่อเราขาดวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ เช่น แมกนีเซียม วิตามิน บี หรือสังกะสี ระบบต่างๆในร่างกายจะต้องทำงานหนักขึ้นเป็นทวีคูณ เพื่อประคับประคองตัวให้รอด การทำงานหนักของระบบภายในนี้ ร่างกายตีความว่าเป็นความเครียดเช่นกัน โดยเฉพาะการขาดแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและระบบประสาท เมื่อขาดไป ร่างกายจะตึงเครียด นอนไม่หลับ และ Cortisol ก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้น การกินแค่อิ่มท้อง หรือกินให้น้อยกว่าเข้าว่า อาจจะไม่ใช่คำตอบ หากสิ่งที่คุณกินเข้าไปไม่มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการจริงๆ เมื่อเราเห็นภาพรวมของสาเหตุทั้งสี่ประการแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงทางออกกันบ้างค่ะ และข่าวดีก็คือ คุณสามารถจัดการกับพุงหมาน้อยนี้ได้ โดยไม่ต้องอดอาหารจนโหย หรือออกกำลังกายจนร่างพัง แต่เราจะเน้นไปที่การจัดการความเครียด และปรับสมดุลฮอร์โมนอย่างชาญฉลาดค่ะ เริ่มต้นที่เรื่องอาหารและโภชนาการกันก่อนเลยค่ะ หลักการสำคัญคือ เราต้องกินเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เพราะทุกครั้งที่น้ำตาลในเลือดเหวี่ยงขึ้นลงแรงๆ ร่างกายจะเครียดและหลั่ง Cortisol สิ่งที่คุณควรทำคือ เน้นการกินโปรตีนคุณภาพดี และไขมันดีในทุกมื้ออาหาร ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ ปลา ถั่วเปลือกแข็ง หรือน้ำมันมะกอก สารอาหารเหล่านี้จะช่วยให้อิ่มนาน และรักษาระดับพลังงานให้เสถียร ไม่กระตุ้นอินซูลิน หรือ Cortisol ให้พุ่งพล่าน เมื่อฮอร์โมนนิ่ง ร่างกายก็จะเริ่มไว้วางใจ และยอมปล่อยไขมันสะสมออกมาใช้ นอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือการเติมแร่ธาตุที่ช่วยคลายเครียด อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่า แมกนีเซียมคือฮีโร่ของเราค่ะ แมกนีเซียมช่วยลดระดับ Cortisol ช่วยให้ระบบประสาทสงบลง และช่วยให้คุณนอนหลับได้ลึกขึ้น คุณสามารถหาแมกนีเซียมได้จากธรรมชาติ เช่น ผักใบเขียวเข้ม เมล็ดฟักทอง ดาร์กช็อกโกแลต หรือกล้วยหอม การเติมแมกนีเซียมให้เพียงพอ คือการบอกร่างกายว่า พักผ่อนได้แล้ว ปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องเก็บไขมันไว้แล้วนะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังคือ การควบคุมสารกระตุ้น อย่างคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ กาแฟอาจจะช่วยให้คุณตื่นตัว แต่ถ้าดื่มมากเกินไป มันจะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตให้หลั่ง Cortisol โดยตรง ลองลดปริมาณลง หรือเปลี่ยนช่วงเวลาดื่มไม่ให้เกินบ่ายสองโมง ส่วนแอลกอฮอล์หากเลี่ยงได้ควรเลี่ยง หรือดื่มให้น้อยที่สุด เพื่อลดการอักเสบในร่างกาย เพียงเท่านี้ คุณก็เริ่มตัดวงจรความเครียดจากภายในได้แล้วค่ะ หลังจากปรับเรื่องอาหารแล้ว เราต้องมาปรับพฤติกรรม เพื่อส่งสัญญาณความผ่อนคลายให้ร่างกายได้รับรู้กันบ้าง เทคนิคนี้ง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ นั่นคือการหายใจ คุณเชื่อไหมคะว่า ลมหายใจคือรีโมทคอนโทรลควบคุมความเครียดที่ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกวุ่นวาย หรือก่อนเริ่มกินอาหาร ลองใช้เวลาสั้นๆ เพียง สองถึงสาม นาที ฝึกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ การหายใจออกให้ยาวกว่าการหายใจเข้า จะเป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาริซึมพาเทติก ซึ่งเป็นโหมดผ่อนคลายของร่างกาย ให้ทำงานได้ทันที เมื่อทำแบบนี้ก่อนมื้ออาหาร จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องอืด และลดการสะสมไขมันจากการกินด้วยความเครียด ต่อมาคือเรื่องการนอน ซึ่งสำคัญที่สุดในการกู้คืนระบบเผาผลาญ เราต้องสร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี หรือที่เรียกว่า sleep hygiene เพื่อให้ Cortisol ลดระดับลง และเปิดทางให้ฮอร์โมนเมลาโทนินทำงานค่ะ เทคนิคคือการลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจะหลอกสมองว่ายังเป็นตอนกลางวัน ทำให้ Cortisol ไม่ยอมลดลง นอกจากนี้ การทำห้องนอนให้มืดสนิทและเย็นสบายจะช่วยให้คุณหลับลึกขึ้น จำไว้นะคะว่าการนอนที่มีคุณภาพคือช่วงเวลาทองที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองและเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าคุณนอนดีพุงยุบไปกว่าครึ่งแล้วล่ะค่ะ มาถึงเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้าง จากที่เราคุยกันไปว่าการออกกำลังกายหนักเกินไปทำให้เครียดลงพุง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่เป็นการออกกำลังกายที่ชาญฉลาดแทนการหักโหมค่ะ เป้าหมายแรกของเราคือออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรง ไม่ใช่แค่เบิร์นแคลอรี่ ให้คุณเปลี่ยนโฟกัสจากการวิ่งมาราธอน หรือกระโดดจนหอบแฮกๆ มาเป็นการเล่นเวทเทรนนิ่ง หรือบอดี้เวท เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อค่ะ เพราะกล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมันชั้นดี ที่จะช่วยคุณเผาผลาญพลังงาน แม้ตอนนั่งเฉยๆ และการออกกำลังกายแบบแรงต้านนี้เอง จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีกว่าการออกคาร์ดิโอที่ยาวนานเกินไปค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ การรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า เครียดจากงาน นอนน้อย หรือในช่วงที่ผู้หญิงเรามีรอบเดือน ร่างกายกำลังอ่อนแอ และระดับความเครียดพื้นฐานสูงอยู่แล้ว อย่าฝืนไปออกกำลังกายหนักๆ ซ้ำเติมร่างกาย ให้เปลี่ยนมาทำกิจกรรมเบาๆแทน เช่น การเล่นโยคะ การยืดเหยียด หรือการเดินเล่นในสวน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยลดระดับ Cortisol และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้น จำไว้เสมอนะคะว่า วันพักคือส่วนหนึ่งของตารางการฝึก ไม่ใช่การอู้งาน การพักให้ร่างกายได้ซ่อมแซม จะทำให้คุณกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม และช่วยให้พุงยุบได้เร็วกว่า การตะบี้ตะบันออกกำลังกายทั้งที่ร่างกายไม่พร้อม เราเดินทางมาถึงบทสรุปของการแก้ปัญหาพุงหมาน้อยกันแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วว่า ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ไขมัน แต่คือความไม่สมดุลของฮอร์โมน Cortisol ที่เกิดจากความเครียดสะสมในรูปแบบต่างๆ ทั้งการอดนอน การโหมออกกำลังกาย อาหารที่ก่อการอักเสบ และการขาดสารอาหาร การจะเอาชนะพุงหมาน้อยที่ดื้อด้านนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามที่รุนแรง แต่ต้องใช้ความเข้าใจ และความอ่อนโยนต่อร่างกายตัวเอง เริ่มต้นจากการปรับจานอาหารให้มีโปรตีนและไขมันดี เติมแมกนีเซียมให้เพียงพอ ฝึกหายใจเพื่อผ่อนคลาย จัดตารางการนอนให้มีคุณภาพ และเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายในแต่ละวัน เมื่อคุณเริ่มดูแลระดับความเครียดของตัวเองได้ ระดับ Cortisol ก็จะกลับมาสมดุล ร่างกายจะเลิกเข้าโหมดระวังภัย และจะค่อยๆปล่อยไขมันหน้าท้องที่สะสมไว้ออกมาใช้เองตามธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ใช่แค่รูปร่างที่ดีขึ้น พุงที่แบนราบลง แต่คือสุขภาพจิตที่ดี พลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม และความสุขในการใช้ชีวิตที่กลับคืนมา ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกันในวันเดียว แต่ค่อยๆปรับทีละนิด ให้กลายเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณ แล้วคุณจะพบว่าร่างกายของคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเสมอ หากเราดูแลเขาอย่างถูกวิธี แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เรื่องราวของฮอร์โมนและความอ้วนยังไม่จบแค่นี้ คุณรู้ไหมว่าการนอนน้อยเพียงแค่คืนเดียว ส่งผลร้ายแรงกว่าแค่เรื่อง Cortisol แต่มันยังไปปลุกปีศาจแห่งความหิว ให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกด้วย ในคลิปถัดไปเราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อ นอนน้อยแค่วันเดียว ทำไมฮอร์โมนหิวถึงพุ่ง พร้อมเปิดเคล็ดลับการนอนที่ช่วยเร่งการเผาผลาญแบบที่คุณทำได้จริงก่อนหัวถึงหมอน รับรองว่าข้อมูลนี้จะเปลี่ยนชีวิตการนอนของคุณไปตลอดกาล อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ